เรื่องนี้มีสี่ตอน เรื่องที่หนึ่ง แคลอรี่อำพราง ในมุมหนึ่งของมหานครที่ไม่เคยหลับไหล บนชั้นที่ สิบห้า ของคอนโดมิเนียมทันสมัยแห่งหนึ่ง นี่คือที่พักของแอม หญิงสาวผู้มีชีวิตในกรอบของตัวเลขและข้อมูล ทุกย่างก้าวของเธอถูกวัดผล ทุกหยดเหงื่อถูกประเมิน และทุกการเต้นของหัวใจถูกบันทึกไว้ที่อุปกรณ์คู่ใจที่ข้อมือของเธอ สมาร์ทวอทช์เรือนสีเงินวาววับ สำหรับแอม โลกนี้คือสมการที่สมบูรณ์แบบ การออกกำลังกายคือตัวแปรตั้งต้น แคลอรี่ที่เผาผลาญคือผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจของเธอ มันคือความสงบเรียบร้อยในโลกที่วุ่นวาย การที่เธอได้ควบคุมสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่าควบคุมได้ นั่นก็คือร่างกายของเธอเอง เย็นวันหนึ่ง เธอกลับมาจากการวิ่งในสวนสาธารณะด้วยความรู้สึกของผู้ชนะ เหงื่อที่ชุ่มโชกเสื้อผ้าคือเหรียญรางวัลของเธอ และตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา คือคำประกาศเกียรติคุณว่า เธอได้วิ่งไปด้วยระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตร เวลา สามสิบสี่ นาที อัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งต่อนาที เผาผลาญไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด แคลอรี่ เธอยิ้มให้กับข้อมูลเหล่านั้น เพราะเธอคิดว่านี่แหละคือความสมบูรณ์แบบ มันคือสิ่งที่เธอภาคภูมิใจ หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายจนสดชื่น เธอก็ทิ้งตัวลงบนโซฟานุ่มในห้องนั่งเล่น แสงไฟจากโคมไฟและแสงจากจอโทรทัศน์ อาบห้องที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายให้ดูอบอุ่น ในมือของเธอมีแก้วน้ำเย็นจัด ข้างกายมีรีโมทคอนโทรล นี่คือความสงบหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของเธอ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ซีรีส์เรื่องโปรดดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความผิดปกติ จนกระทั่ง ข้อมือของเธอสั่นเบาๆ เป็นสัญญาณแจ้งเตือน แอมละสายตาจากจอทีวีอย่างไม่ได้ใส่ใจนัก คิดว่าคงเป็นข้อความจากอีเมล แต่เมื่อเธอยกข้อมือดู ตัวอักษรบนหน้าจอ กลับทำให้รอยยิ้มของเธอจางหายไป ยินดีด้วย คุณเผาผลาญแคลอรี่เพิ่ม สองร้อย แคลอรี่ แอมขมวดคิ้ว เป็นไปได้ยังไง ในเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเธอแทบจะไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลย สงสัยจะรวน เธอพึมพำกับตัวเอง พยายามหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่สุดมาอธิบายปรากฏการณ์ตรงหน้า อาจจะเป็นบั๊กของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย restart ดู เธอปัดข้อความแจ้งเตือนนั้นทิ้งไป พยายามกลับไปสนใจซีรีส์ต่อ แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกถึงความระคายเคืองเล็กๆ คืนนั้น แอมวางนาฬิกาคู่ใจไว้บนโต๊ะข้างเตียงเหมือนทุกคืน แสงไฟจากหน้าปัดดับลง เหลือเพียงความมืดและความเงียบที่ถูกขับกล่อมด้วยเสียงแอร์ที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ แอมหลับตาลง พยายามลบความกังวลใจเล็กๆนั้นออกไป เธอคิด ก่อนจะปล่อยให้ความเหนื่อยล้า ดึงเธอจมดิ่งสู่ห้วงนิทรา โดยไม่สังเกตถึงความรู้สึกเย็นวาบที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ ราวกับมีใครบางคนเพิ่งเดินผ่านปลายเตียงของเธอไปอย่างเงียบเชียบ